อ่าสวัสดีครับพบกับช่างกอล์ฟเทคก่อนส่ง วันนี้วันอังคารที่ สิบเอ็ด นะก็คือ อันนี้ลูกค้าส่งมานานมากนานมากแล้วนะเออก๊อฟซ่อมไปเรียบร้อยตั้งนาน แล้วก็คืออ่าแบตมันบวมนะครับผมแบตมันบวมนะ ทีนี้ลูกค้าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอ่าต่อไฟบ้านได้อย่างเดียวไฟบ้านหมายถึงว่าอะแดปเตอร์นะ อย่างนี้นะ ก็คืออ่าเราสามารถเอาไปเสียบกับอ่า power bank ได้ ถ้าเราออกไปภายนอกบ้านนะเออเอาสามารถสามารถหา power bank มาเสียบได้ อยู่ได้หลายวันเลยครับ ประมาณนั้นเนาะอ่าในนี้ก็ test นะคร่าวๆนะ วิธีการเปิดก็เปิดตรงนี้เลยปุ่มเหมือนเดิม อ่า เปิดปุ๊บก็จะมีไฟอะไรไม่รู้ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็เชื่อมต่อ เมื่อเชื่อมต่อแล้วก็
ไว้ว่าฉันยัง
นะฮะ ดังดีมากเลยตึ๊บๆด้วย
อยู่กับเธอเสมอตรงนี้ในใจเธอ อยู่ห่างไกลแค่ไหนรักจะตามไป
ตึ๊บดี
อยู่ใกล้ๆกันเพราะฉันรักเธอห่วงเธอเหลือเกิน We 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 you red I know. We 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 นิยมเศร้ามา We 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 we
อ่ะคร่าวๆครับผม
พอ
ลูกค้าท่านนี้ติดต่อมาด้วยนะครับผม อ่าก็หาก็หากล่องไม่เจอที่ส่งมา